สวัสดีจ้
สวัสดีจ้า
า คุณอยู่ในช่อง โห
โหทำไมนี่คือไม่เตรียมตัวจะมาแต่งเอาหน้างานเลยเหรอ
ขอติดกิฟหน่อยเพราะว่าผมไปตัดมาเหี้ยมมากต้อง shutdown ร้านตัดผมร้านนี้แน่นอนเพราะว่า
ชัดเลยชัดดาวเลย
ตัดผมให้กูเหี้ยมมากแต่ว่าไม่ใช่ประเด็นค่ะวันนี้เราจะมาหนีงานนะคะเพราะว่าตอนนี้เราเพิ่งมาทำงานยังไม่ได้เริ่มทำงานเลยแต่ว่า
ใช่
BLACKPINK ปล่อย
ก็ต้องซะหน่อย
เพลงใหม่ในเวลางานของเราเราก็ต้องมาฟังหน่อยซึ่งเพลงชื่อว่า Shut Down นะคะ
ความยาวสามนาทีเป๊ะเลยตั้งใจแล้วเป๊ะเกิน
เป๊ะตั้งใจเลยแต่ตอนนี้เน็ตหมุนไม่รู้จะดูได้ไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งฉันดู
โอเค
teaser ไปแล้วมันมีแบบการสีไวโอลีนแล้วฉันชอบมากเพราะว่าชาว TikTok เอาแม่เราไปทำเป็นมีมชนลี่คุณหนูชนลี่ที่สีไวโอลีน
หรอ คุณย่า
คุณย่า
แต่ว่าฉันเห็นภาพหน้าปกเมื่อกี้
หน้าปกเป็นแบบ
เปิด
เปิดร้านโชว์ห่วย
ลูกหลานชาวจีน
ลูกหลานชาวจีนมามาขอดูก่อนค่อยเมา
ว้า
ยัง
ว เออเออเออ
เพลงไฟเออร์ไหม
มา
คือนางอ่ะรวมเอา เอ็ม วี เก่าๆหลายๆอันมารวมไว้ฉากอ่ะ
หรอ
ใช่อย่างเมื่อกี้ก็คือเพลงเก่า
โอ้นี่ไงยายรถถัง โอ้ยากเหมือนกันเนาะ
เฮ้ยมึงมันเอามันเอา เอ็ม วี เก่าๆฉากที่แบบนึกถึงได้มามารวมไว้หมดเลยเว้ยเฮ้ยดีอ่ะอีดอก
มา เออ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 
นี่ไอ้เหี้ยสไตลิสต์อะยังไงอะเซตเนี้ย
colorful ไปเลยดิ
สะใจ
ชุดใหญ่เจนนี่เลิศ
ชุดมันสะใจ
เฮ้ย
ลุคนี้เจนนี่สวยมาก
เออเออเออ
น้อยแต่แพง
เออมาสิแต่แฟชั่นเลิศนะ
เลิศสัตว์
มีซีนแล้วเธอ สิ่งที่เป็นห่วงไม่ต้องห่วงแล้ว
ไม่ต้องห่วงแล้วมาอีกแล้วลาลิสาไม่เคยแผ่ว เดี๋ยวต้องไปนั่งอ่านความหมายเพลงว่ามันพยายามจะสื่ออะไรเพราะว่ามันเอา
เออ
เอ็ม วี ทุก เอ็ม วี ที่แบบของแบ็คพิงค์อะมันรวมกัน
อืม
หมดเลยอะ
เออเออเออ
เออไปเลยโลกเสื้อแบบยังไง
เออ ไป ไปเสเสด็จ
เสื้อเดเฮไหมมึงงงเลย
อืม
มันไม่ใช่เพลงเต้นนะเพลงเนี้ยมันเป็นเพลงที่อย่างเงี้ย
เออเออเออ เหมือนหนังดราม่าเกาหลีอะ
เออใช่ใช่
เพนท์เฮาส์
เหมือนแบบว่าเพนท์เฮาส์เหมือนแบบว่า ฉากถ้า
สกายแคสเซิล
ถ้าไม่รู้ความหมายเพลงเพลงนี้คืออีแบบเมียหลวงคือเดินมีดเอามีดจ้วงแล้วอะ
มาเลย มาเลย
อ่ะแต่ก็เพลงก็แปลกใหม่จริงๆหมายถึงว่าแปลกใหม่ในที่ที่แบ็คพิงไม่เคยทำนะ
อืม
เฮีย
ฉันแยกออกเป็นสองเรื่องได้
ฉันขอดูอีกรอบได้ไหม
ได้ฉันว่า จังหวะยากนิดนึง
จังหวะยากนิดนึงจังหวะไม่ได้เต้นไงก็มันมัน
ไม่ได้เราก็ไม่รู้
มันเป็นแบบใหม่ที่เขาเคมมึงเขาก็ไม่ได้โกหกนะว่าอันนี้คือแบบใหม่ที่แบ็คพิงไม่เคยทำ
เออเออ ไม่เรา แล้ว ร้องจะไงดีวะฮาจะเป็นอะไร
แต่แต่แต่
แล้วก็ขึ้นแล้วก็หยุดเอ้ยแล้วก็หยุดแล้วก็
จังหวะแบบเงี้ยตึบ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  ตึบไปเรื่อยอ่ะ
เออ
ก็ก็ก็ใหม่กว่าที่แบ็คพิงไม่เคยทำแต่ว่าเพราะว่าหลายๆคนอ่ะมันจะมีสองฝั่งที่แบบ
ก็ใช่ใช่
เอ้าไม่เต้น
ไม่เต้น
แต่เขาเอ้าเต้นเขาก็เยอะแล้วไง
แต่แฟชั่นเลิศนะ
แฟชั่นเลิศขอขอดูอีกรอบนึงนะ
ชัดเจ้า
ขอ
พิงแค่พิงแค่บับบอกเมื่อกี้พิงแค่บับ
พิงแค่แบบ นะ เออไปเลยขับรถไปเลย
เออไป นี่
อีดอกเจนนี่สวยชิบหายเลย
ไอรถถังฝั่งทน จริงอีดอก
โอ้โห
ดูดิ
ใส
ดูดิอันเนี้ยชอบอันเนี้ย <laughs> ใส
คนใส คนนี้คนใสเนาะ
่
เออลูกสาว
ลูกสาว ทูซีโร่ไฟ
อุ้ยดี
ทูซีโร่ไฟเหรอ
จีซูก็คือไม่หวานแล้วฉันมาในแนวร็อก
เออ อันนี้เขาร็อกอยู่แล้วเขาหล่อ
มึงเอ้ยเซตเนี้ยคือสีแบบสีน่ารักมาก
เออ จริง
ไม่มีใครเด๋อเลยอะงง
ชูลิซ่าเลิศนะ
เข้ากันได้หมดเลยอะ เออ
เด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 
เจนนี่ลุคนี้คือเหมือนแบบ
เมื่อกี้อันเมื่อกี้คือกล่องไม้ขีดไฟจริงๆปะ ฉันมองเหมือนกาแล็กซี่ฟลิป
หรอที่ฉันขายไปแล้วด้วย
ใช่
มา
ซาลอนเหรอซาลอน ไป อันเนี้ยอันเนี้ยดีอันเนี้ยดี
เจนนี่ลิซ่ามันต้องแรปคู่กันเท่านั้นเลยเนาะ
เนาะ
มันแบบมันเข้ากันแบบ เฮ้ยนี่น้องทำอย่างเงี้ย
ไม่เห็นน่ารักเหมือนเขาเลยอ่ะ นี่มา
มาฉันไม่หวานแล้วนะจ๊ะ
มาจ้า
ฉันพร้อมตบนะจ๊ะ อย่างนี้ก็คือชอบไม่โหนก็ขับรถเยโรเซ่เนี่ย
ปีนชอบมาก
ชอบมากปีนกับเอลเคสแล้วขับรถ
อุ้ยลุก ยกแบบ
โอ้โห
เสื้อคือครอปแบบร้องไห้
เสื้อลิเสื้อลิซ่าแบบมึงถ้าไม่มีไอถ้าไม่มีไอสร้อยทองตรงเนี้ยไอสร้อยเงินตรงเนี้ยปิดนะมึงเอ้ยเยี่ยว
อกเลย โชว์ดื้อกันหมดทุกคนเลย Keep watching me shut you down your area แล้วเขาก็ถ้าไปพอดดูดีๆน่าจะมี ตามปงตามป้ายอะไรเงี้ยน่าจะมีความหมายอะไรอยู่
ใช่ตามป้ายอีกไม่มีความหมายซ่อนอยู่
ปิดร้านจ้ะเลิก จะไปเข้าสาร
ปิดร้านจ้ะ แม่ครับ
งดเชื่อเบื่อทวง
หรือจะเป็นสัญญาแบบว่าฉันจะเลิกขายของแล้วฉันจะเป็นนักร้องกลับมาเป็นนักร้องเต็มตัวจะ
ไม่ค่ะไปอวกาศแล้วค่ะจะไปเป็น
เอาโอเคไปเป็น
astronaut
ดีฉันชอบนะฉันไม่ได้ติดอะไรฉันเป็นสาวกแบล็คพิงอยู่แล้วความ
พอฉันฟังรอบสองฉันรู้สึกว่า มันแปลกใหม่ดี
มันแปลกใหม่ดี
มันแปลกใหม่ดีอีจังหวะอะ
ไหนขอดูทวิตเตอร์หน่อยสิมีมาอย่างนี้ไง shutdown มาแล้ว
shut down
เอาวิเคราะห์ก่อน
ด้านเพลง
เพลงก่อน
ฟังครั้งที่หนึ่ง ในใจเลยนะงงยาก
งง ยาก
ไม่รู้ว่าถ้าฟังบ่อยๆเราจะลองตามเนี่ยจะลองตรงไหนเพราะว่าเหมือนแบบว่าอยู่ดีก็อยากบีบมันอะเราหยุดก็ร้องแล้วก็หยุดแล้วก็ไม่ร้องเดี๋ยวฉันจะร้องเดี๋ยวฉันจะแรป
ยังไง แต่ฟังครั้งที่สอง
ได้ได้
ได้ คือแต่ฉันก็เข้าใจเขานะคือเขาก็อย่างที่เขาที่ฉันที่เราเคยคุยกันอะว่าเขาก็เคลมว่าแบบ เพลงเนี้ยมันเป็นเพลงที่แบบว่า มันจะแปลกใหม่สำหรับแบ็คพิงแล้วคุณจะไม่เคยได้แบบ
อืม
เห็นซึ่งมันก็แปลกใหม่จริงพอแบ็คพิงทุกเพลงที่มันออกมาที่เป็นเพลง title หรือเป็นเพลงเป็นเพลงไฮไลท์มันเป็นแบบ เต้นเอาตายกูแบบเต้นเต้นเต้น
เต้นมาเพื่อเต้นทุกคนได้ฟังต้องเต้นจังหวะ
มาเพื่อเต้น
mass mass
แต่อันเนี้ยมันมันไม่ใช่แย่นะแต่มันกูว่ามันแบบ
มันแปลกมันแปลกกว่าที่เคยทำมา
มันแปลกแล้วมุด ด้วยดนตรีที่ไม่ใช่ดนตรีแบบคลาสสิกแล้วก็แบบ
เออ จากชนลี่นะ
แล้ว แต่ว่าก็ไม่เออจากแม่ปุกกี้นะเป็นคนเล่น
แม่ปุกกี้ฟีปุกกี้นะ
แล้วแต่เราอ่ะยังไม่ได้ไปหาความหมายของมันจริงๆว่าเพลงมันจะแบบถึงว่าความหมายมันสื่ออะไรหรืออาจจะแบบว่า
สื่อถึงอะไร เออแต่เมื่อกี้แบบแบบว่าเหมือนแบบประมาณว่าเหมือนรอรอดูฉันจนถึงตอนจบอะไรเงี้ยตอนที่เขาแบบเพราะว่าฉันเคยเรียนภาษาอันนี้ไง
เออเขาเรียนภาษาอะไร
ตากาล็อก
อีสัตว์ ก็นั่นแหละมันก็มันก็คงจะมีความหมายในดนตรีแล้วมันคงไปด้วยกันซึ่งถ้าเราฟังจากเพลงดนทำนองแล้วเราไม่รู้เนื้อร้องนะมันก็เหมือนที่เราบอกเหมือนเพลงเพลงแบบคนเฟียดเฟียดที่แบบ
ก็ก็เออ ตึง
ปึ้ง
เหมือนอยู่นี่
เหมือนค่อยๆยิงอ่ะ
เหมือนอยู่โต๊ะอาหารแบบบ้านคฤหาสน์ใช่ไหมแล้วใส่ชุดราตรีมาแล้วก็แบบเดินมาอย่างเงี้ย
เออแล้วก็แบบเหมือนทั้ง ถ้าเป็นซิทละครก็คือเป็นคฤหาสน์หลังใหญ่ๆแล้ววันรวม
แล้วก็ก็
วันรวมญาติแล้วทุกคนก็นั่งตีกระบังแล้วก็แบบว่ากินข้าวแล้วก็
ใช่ อย่างเงี้ย แล้วจะมีไอ้คนหนึ่งมาช้าสุด
แล้วก็มองเหยียดกันแล้วก็เพลงคลาสสิกก็ขึ้นแบบ
อืม
เราใจแล้วทุกคนก็แบบมองบ้าน <laughs> ลูกฉัน
เชือดเฉือน
ลูกฉันเรียนที่ไหนเนี่ย ซึ่งผิดหมดเลยนะมึงอันนี้ไม่ต้องเชื่อนะคะอันนี้เป็นกระเทยนะคะ
อันนี้มันจะ ความรู้ดนตรีที่มีเท่ากับศูนย์นะคะ
แต่ที่ต้องให้คือ เอ็ม วี และชุดอันนี้คือไม่จม
ไม่จบแฟ
ไม่จม
แฟชั่นมันเมื่อกี้แบบเห็นแว็บเดียวจริงๆที่แบบในหน้า feed อาจจะมีบางคนบอกว่าดาดีบางคนบอกว่าอาจจะยังเข้าไม่ถึง
เขาไม่ถึง
บางคนนะอันนี้มันแล้วแต่คนเว้ยแต่ว่าถ้าถามว่าจัดไหมจัดจริงๆจัด
สวยเนาะ จัดจริงเพราะแต่ละแบรนด์มันมันสไตล์ต่างกันไงแล้ว
เออ
เอ็ม วี แบบนางเอาแบบ เอ็ม วี เก่าๆฉากที่คิดถึงได้มาแบบมันรวมกันเพลงตั้งแต่เดบิวต์เพลง Kill This Love เพลง
มารีโนเวสเหรอ
มา renovate ใหม่
พัฒนาเหรอ
พัฒนาใหม่ไหนขอดูทวิตเตอร์หน่อย
นี่ลูกสาว
นี่ไง
นี่คือรถถังวันเด็ก
รรถถังเพลงนี้มาเพลงอะไรวะ Kill This
ไอ้นี่ Kill This Love
Kill This Love ปะ
ใช่เออแต่เยนี่เอาจริงๆนางชอบขับรถชนอะไรประมาณ
อันนี้อันนี้เพลงแรกอะเพลง Boombayah
หรอ
ที่นางใช่ป่าวะ Boombayah แบบที่นางกระโดดเดบิวต์เลยอะที่กระโดดลงไปในรถสิบล้อแล้วก็เป็นแรปอยู่ในรถสิบล้อที่ขนลำโพงขนอะไรแบบเนี้ย
เลิศปัทวิกร อันนี้
อันนี้อะไรวะ
ฝนตกเป็นเงิน
ฝนตกเป็นมันมี เอ็ม วี หนึ่งจำได้ที่จีซูแบบเปิดล้ม How you How you like that ป่าวะ
หรือว่าจะมีคนที่แบบเอามาเทียบเทียบบ้างไหม
จำไม่ได้อ่ะ
ฉันน่ะจำ เอ็ม วี ไม่ค่อยได้
อันนี้อันนี้เพลงเพลงแรกเหมือนกัน
นั่งบน
เพลงแรกๆเดบิวต์ที่นั่งบนโลกอ่ะ
หรออันนี้มันเป็นโลกแบ็คพิงค์หรอ
เพลงเออ ใช่ใช่
อันนี้อ่ะอ๋ออย่างอันนี้
ไหนยังไม่ค่อยมีคนไทยนะ
ภาพใหม่
คนนี้บอกโอ โออีอ
อี
หอ
โอ้ my god ลิซ่าโอ้ยกูจะเป็นลมโลกนี้ดีมากสวยรับโฟลมากสำเนียงใดๆคือคลีน
เออแต่แรปแต่แรปโฟจริง ไอเนี้ยฉากเนี้ยของลิซ่ามันคือเพลง Playing with Fire สักอย่างอ่ะฉันจำได้ว่ามันมันเป็นเพลงเดบิวต์แรกๆที่ลิซ่าได้แรปยาวมากแบบเดินแรปแบบยาวแล้วใน เอ็ม วี อ่ะมันคืออันนี้เลยฉันก็เลย
ก็ ก็คืออันนี้ใช่ไหม
อืม
ซามูไรสาวนี่ไง
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเพลงอ๋อ
อ๋อ
เออใช่ นางชอบนั่งโลก
เลิศ นั่งบนโลก
นี่ไงนี่ไง
แต่โลกรอบนี้เป็นโลกแบ็คพิงค์เลยนะ
โลกแบ็คพิงเพราะว่าทั้งโลกก็คือถูกรอบที่แล้วเขา
อ๋อ
Pink Venom ฉีดพิษ
เออเออเออ
สีชมพูทั่วโลกไปแล้วไง
นี่ทุกอย่างเป็น black เป็นสี black สี
นี่
pink หมดเลยแก
ทุกอย่างก็ต้องชัดอ๋อนี่ไงไอ้นี่เพลง
โอ้ยอ๋อ
เพลง ดูดูดูปะ
จำไม่ได้
ไม่รู้วะ
ปากแดงเหมือนกันนะลูกสาวเอ้ย
จำไม่ได้วะหรือว่า
ลิซ่า iconic scene from บูบายาเหรอ
บูมบายาโฟดี โฟดีคืออะไร
โฟร์ ดี เอ็กซ์ เนี่ย
เฮ้ย ดูสิ นี่แล้วเขาปล่อยเขาปล่อยอัลบั้มนี่ไง
อ๋อนี่เหรอ
นี่ไงใช่มันมันคือฉากแบบ
อ๋อ
ฉากแรกเลย
อ่ะรอบนี้เป็นน้ำแล้วอ่ะ
รอบนี้เป็นแบบว่าน้ำดับแล้วเพราะว่าหน้าหนาวหิมะตกแทนรอบแล้วเป็นไฟ
เออ รอบที่แล้วเป็นไอ้นี่ค่ะไฟ นี่ไง
นี่ไง
เออนี่ไง
ทุกคนมันมีพัฒนาการอยู่เนาะ
มันเป็นแบ็คมัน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 กลายเป็นสี
ทุกอย่างเป็นสีชมพูหมดเลยเว้ย
สีชมพูเออแล้วก็ชมพูดำในในในโซนใหม่เนี่ย
ในโซนใหม่อ่ะก็เหมือนแบบ
เล่นเล่นชมพูดำหมดเลย
ก็ตอนเดบิวต์ยังแบบยังไม่มีคนแบบแบ็คฐานแฟนแบ็คพิงยังไม่เยอะไงแต่ตอนนี้คุณทั่วโลกแล้วค่ะ
ก็ เออ กูมีโลกของตัวเองค่ะ
ทุกอย่างเป็นสีชมพูแล้วค่ะ
นี่
แต่ฉันชอบเซตนี้นะฉันว่าสีมันแบบ มึงว่าเหมือนงานกีฬาสีที่แบบสีมันเข้ากันนะ
ฉันอยู่ฉันเคยอยู่สีฉันอยู่สีอะไรดี
ฉันเคยอยู่สีชมพูแต่ไม่มี
ก็เลยไม่ได้ไม่ได้อยู่
ก็เลยไม่ได้อยู่ในแบ็คพิง แต่ชุดลิซ่าเลิศมากกระโปรงที่แบบ
เออ
ปาดไปแล้วเหลือเส้นอันนี้ไว้ให้มัดอะ
ลุงลิง
ลุงลิงอะโดนน้องแมวแล้วน้องหมา
ลุงลิง อุ้ยรูปนี้สวยจังเลยอ่ะ
กัด จริงๆเจนนี่เขา
เขาเอาอยู่เนาะ
ใจถึง พึ่งได้อยู่แล้วความสวยเนี่ย
เออ
โอ้โห
โอ
ลุกในโปสเตอร์อ่ะโอ้โห
้
โอ้โห
โรเซ่แรงไปปะ
โรเซ่แรงไปปะ
แรงไปปะ
ถามหน่อยถ้าแบบนัดกับเพื่อนแต่งธีมไปผับอะถ้ากูเจอ
แรงไปปะ
ถ้ากูเป็นเพื่อนโรเซ่กูจะถามโรเซ่แรงแรงไปปะกลับบ้านได้ปะ
แรงไปปะ แล้วเธอบอกว่าก็ไม่แรงนะมึง
มึงมากู
bodysuit
แรงค่ะมึงมาตายทั้งโต๊ะค่ะ ผู้ชายเนี่ยเขาจะมองโกคะ
มึงแรงหมดค่ะอันเนี้ยว่าเพื่อนไม่ได้เพราะว่าเยนี่ใส่
แรงหมด
hood มาเยนี่ใส่ผมมา
นี่นี่นี่เดี๋ยวจะนี้นางใส่นี่ไงตัวที่พีพีใส่อ่ะใน เอ็ม วี อ่ะตะตะเบงมานที่เราเรียกตะเบงมานน่ะ
ไอ ตะเบงมานตะเบงมาน
เลิศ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 
อุ้ยอันนี้ล่ะ
ชัดดาวไงเป็นแบบ เจแบบพาหมาพาหมาไปเดินเช้าแล้วหมาเห่าชัด
ชัดดาว
ชัดดาวนะชัดดาวบุษยานะ
มาแล้ว ฮะ อย่าขี้นะ
อย่าขี้ <laughs> อย่าขี้นะ
อย่าขี้นะ
อย่าแงบกระโปรงแม่โปรงแม่แพง
<laughs> ชื่ออะไรดีหมาควรชื่ออะไรดีวะ
นี่หมานางจริงๆมั้งใช่ปะ
หรอ
หมานางจริงๆมั้ง
นางก็เลี้ยงหมาด้วยเหรอ
ใช่นางเลี้ยงหมาหรือเออเลี้ยงหมาด้วยเลี้ยงแมวด้วย
สวนสัตว์เปิดไข่เขาเขียวอีดอก
สวนสัตว์เปิดเขาเขียวสวนสัตว์
อันเนี้ยอันนี้ก็เทียบซีนให้แล้วไงนี่อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้เหรอที่นางโหน chandelier น่ะ
กูเกลียดอันเนี้ยแต่ก่อนเด็กๆขับจักรยานโตมาได้ขับแลมโบก็ได้อยู่ก็ฐานะมีแล้วรวยแล้วไงใครก็จะขับจักรยานอยู่นี่โหนชนเลียไม่หยุด
เกินไปป้า อุ๊ย อ๋ออุ๊ยอันนี้แรงมากเลยอ่ะ ข้างหลังใช่ไหมภาพขวาภาพขวาคือหนึ่งแล้วก็เราแล้วก็ซ้อนอีก
เป็นจีซู เป็นซ้อน เป็นเออว่ะใช่
ถ้าปล่อยอีกสามเพลงยืนเรียงกันแปดคนแล้วค่ะ
ก็อันหลังสุดอะเป็นจีซูเวอร์ชันแรกปะแล้วเยนี่เป็นจีซูอีกเวอร์ชันหนึ่งแล้วนี่ผมไม่เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง
เยเลจีซูผมสั้นแล้วก็อีก เออ แล้วอันนี้ขอดู chandelier แป๊บนึงนะ
แชนเดอร์ก็เป็นสีดำ
สีดำเป็นเพราะว่าแบ็คพิงเหรอ
นี่เห็นไหมทุกคนมันมีพัฒนาการใครมันจะขับมอเตอร์ไซค์รถจักรยานไปจน
ไม่ใช่อะไรแอบหลุดขำนิดหน่อยพอเอามาเป็นภาพนิ่งแล้วการใส่หมวกแบบเนี้ยมันรู้สึกว่าเฮ้ย
มึง เฮ้ยมันเคยเป็นสาวแบบ
ยายสาวพวกนี้มันใครทำอะไรก็ทำแกเอ้ย
มันเคยเป็นสาวเวสป้านะตอนนี้มันเป็นสาวแลมโบสาวแบบ
เออ แล้วพอมาเทียบกันอะมึงอันเนี้ยก็คือแบบฝั่งซ้ายก็คือโพกโพกหัวใส่ไหมอันนี้แล้วคืนนี้ใส่เป็นอันเนี้ยมึงล็อกกี้กับบูวิงเกอร์เคยดูปะ
มึงดี
ใช่ไหม
มึงดีมากอ๋อนี่ไงไฟมันสีชมพูเลยของจางเจนนี่อ่ะ
เออ ทุกอย่างคิดมาแล้วหนึ่งสองสามสี่
คิดมาแล้วหนึ่งสองสามสี่ ดีดีดีมันไม่รู้จะพูดอะไรมันประทับมันกูเป็นบิงอยู่แล้วกูประทับใจอยู่แล้ว
ฉันชอบถึงจะบอกว่าก็ฟังยากนั่นแหละแต่ว่า
ฟังยากแต่ว่าเชื่อว่าตอน Pink Venom อ่ะ ท่อนฮุกก็มีแต่คนบ่นว่าเอ๊ะท่อนฮุกอะไรฟังยากมีแต่คน
เอ๊ะเหมือนกัน เออ
แอนตี้ก็คือไม่ไหวแอนตี้ก็คือได้โอกาสสามนาทีแรกที่เขาทวิตกันว่างงอ่ะแอนตี้อาศัยจังหวะนี้อุ๊ยงงหรอกกูถล่มถล่ม
แล้ว เอาเลย
งงงงแป๊กแป๊กเพลงอะไรแป๊กตุบ ได้แค่ฐานแฟนคลับบิงแหละถึงได้มึงเมื่อเช้าว่ากูอ่านมากูเข้าไปเพจหนึ่ง
อืม
ก็เจอวันนี้มันเป็นวันที่แบ็คพิงค์จะปล่อยใช่ไหมเขาก็แบบ
ก็ต้องต้องต้องมีอะไรหน่อย
เขาก็ลง เขาก็ต้องมีอะไรเนี่ยเขาก็ลงรูปเป็นรูปรูปแบบลงรูปยายพวกเนี้ยแหละแล้วเขาก็บูลลี่กันใต้คอมเมนต์บอกว่าเออเพลงรอบที่แล้วอ่ะเพลงก็แป๊กขอให้เพลงนี้ไม่แป๊กเหมือนเพลงที่แล้วนะกูก็แบบ
อืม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 
อีดอกขนาดแป๊กนั้นน่ะถ้าไม่แป๊กทำไงอ่ะ
ทำไมต้องเกลียดกันอ่ะ
กูงงเลยเขาบอกว่าแบบเหมือนแบบกินบุญเก่าสู้เจนใหม่ไม่ได้เพลงแป๊กเพลงงงสไตลีสงง
คนถ้ามันจะด่ามึง
คนถ้ามันจะด่าอีดอก
แต่สุดท้ายแบ็คพิงก็คือแบ็คพิงอะนึกออกไหม
เขาเรียกว่า ฟังเพลงแบบไหนคะ
เออ
taste ใคร taste มันค่ะเรื่องเพลงนะ
เพราะว่าเธอเกลียดเขาไง
เพราะเธอเกลียดเขาไงแบ็คพิงก็เลยบอกว่า
เธอก็จะ
shut down
shut down
shut down นะหนู ถ้าหนูไม่ shut down พี่เตะปากนะ
พิษ
พี่ต่อยนะจุดไม้ขีดไฟเผาหน้าเลยนะ
จุดไม้ขีดไฟ เผานะ มีอีกไหมลอง refresh สักรอบหนึ่งสิอีกรอบหนึ่ง
ไหนลอง refresh อีกรอบสิ ส่วนใหญ่มียังไม่เห็นคนของไทยอ่ะเนี่ยมีแต่แบบ
พวกใดๆ
ภาษาอังกฤษใดเอ่ยคนไทยช็อกอยู่อีดอกว่าดูรอบที่สิบอยู่เนี่ยลงวันนี้กูจะฟังทั้งวัน
ไม่ฟังอันนี้ featuring กับใครรู้ไหม
พี่จะนี่กับใคร
วี ทรี โอ เพราะว่าเล่นไวโอลิน
เลิศ
ตึ๊ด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 
เออดีดีก็นั่นแหละคุณผู้ชมขอให้ shut down มันเป็นแค่ชื่อเพลงเพลงหนึ่งเนาะไม่ไม่ shutdown
อย่ามาเป็นการ symbol อะไรที่บอกว่าฉันจะ
อย่ามาบัชัด อย่ามา
bye bye ไม่ได้นะ
ฉันจะ bye bye ไม่เอานะเพราะว่าตอนเห็น
ไม่เอา
teaser กูก็ใจแป้วเหมือนกันอู้มันเหมือนงานแบบ Hall of Fame ที่ทุกอย่างใน เอ็ม วี มันเป็นชื่อเพลง ชื่อเพลงเก่าทั้งหมด
จะไปแล้วเหรอ
แล้วจบท้ายด้วยชัดคำว่า shut down ฮะอะไรนะ
จะไปแล้วเหรออย่าพึ่ง
เพิ่งมาเองเพิ่งเพิ่งว่างจากการขายของเองอย่าเพิ่ง shut down นะอยู่ได้อยู่ยัง โลกยุคเนี้ยเยพวกเนี้ยยังอยู่ได้อีก สองสามปีเลยแหละ
แต่ไม่เป็นไรเพราะว่า shutdown เนี่ยมันสามารถ restart ได้หรือกดปุ่ม power ใหม่
restart ได้อย่าหายไปแค่นั้นแหละแล้วก็
ได้หมด เออ
นั่นแหละค่ะดีฉันชอบอยู่แล้วฉันไม่ฉันไม่มีข้อกังขาอะไรกับเพลงนี้
แล้วเดี๋ยวเราจะไป ดูความใหม่ของเพลงแล้วก็ฉันจะไปฟังให้มันคุ้นชิน
ความหมายของเพลง อ๋อแล้วก็นี่เขาไปอเมริกันแล้วเขาบิน
รอบที่สี่ล้าน
รอบที่อีดอกถ้าสแตมป์บัตรเข้าประเทศได้ครบสิบดวงก็แลกชาไข่มุกฟรีได้เนี่ย
ไม่ละนี่เดี๋ยวทำ
ได้แล้วเนี่ย
ทำพาสปอร์ตใหม่ใช่ไหมหน้ามันก็จะมีจำกัดใช่ไหมจนลุงบอกว่าเออพาสปอร์ตยังไม่หมดอายุแต่ว่าไปเปลี่ยนเล่มให้หน่อยเพราะว่าปั๊มไม่ไหวแล้ว
เต็ม ปั๊มไม่ไหวแล้วงงเขาจะไปขึ้น โชว์เดินสายโปรโมทแหละ
ของเขาเหรอ เออ
มี ก็ใกล้ๆจะจะไปอเมริกาแล้วไงไปทัวร์อเมริกาแล้วไงก็ต้องแบบสักหน่อยแล้วก็
อืม ส ส่งหน้าไปให้หน่อยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราต้องเดี๋ยวเราต้องไปไล่ฟังวันนี้ปล่อยอัลบั้มกี่โมงไม่รู้
อืม
ขอดูดิปล่อยยังวะ
ก็คือจะมีมากกว่านี้เหรอ
ใช่ก็ปล่อยทั้งอัลบั้มเลยไงเป็นเป็นแท็กเพลงอะ
โหลด
ปล่อยยังวะน่าจะยังนะน่าจะแต่เขา
เมื่อกี้เขาทำรายการนะ YouTube Short
เขาเอาคลิป Pink Venom มามา
มาทำเหรอ
อ่านี่ไง Born Pink
แปดแปด playlist อุ้ยมาหมดเลยเธอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยฉันขอฟังเพลงหนึ่งเพลงเนี้ยเนี่ยชื่อว่าอะไรอ่ะ ทาปะอะไรเนี่ย
ท้า
ทาปะเกิลหรอ
ท้าปะท้าปะเกิลเหรอท้าปะเกิล
เพลงเนี้ยมันเป็นเพลงของคนแต่งอ่ะชื่อเอเบกาบูเป็นคนที่แต่งเพลงแบบ Ice Cream เพลง Kill This Love เป็นตัวเต็งของนางแล้วนางบอกว่าเพลงเนี้ย
เออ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 
เยคนแต่งอ่ะบอกนางภูมิใจกับเพลงนี้มากแล้วนางแบบชอบที่สุดในการแต่งเพลงของนางมาตลอดตลอดเวลาที่นางแต่งนางชอบเพลงนี้ที่สุด
เป็นเนี้ยเหรอ
ขอฟังหน่อยเพราะว่ามันฉันน่าไปดูใน TikTok มันมีเพลงแววมาว่าเพลงนี้เคยเป็นเพลงของศิลปินคนหนึ่งของฝั่งอเมริกาแต่เขาไม่เขาไม่เลือกขอฟังหน่อยว่าใช้เพลงเดียวกับแบบขอเพลงหนึ่งนะคะคุณผู้ชม
อ๋อ กามิกาเซ่ เฮ้ย
Type of girl that'll make you wanna dream. Type of girl that comes straight up
แซปเปอร์เกิล
ทัปปะเกิล
Type of girl you wanna ice and make me freeze.
อุ๊ย สไตล์ยายเบเกอร์บูมเลย
ซัปเปอร์เกิล
You on the in the plane. I bring money to the table, not your dinner.
อะไรแบบเนี้ย
My body and my bank account could figure. Thinking about me, but there's nothing to consider.
มือเพลงนี้ดีนะ
กูคิดท่าเต้นให้พวกนางดีกว่า
If I let you in my circle, you a winner.
เผื่อเอาไปทัวร์ คอนเสิร์ต
Didn't know that you were cold till you found my fire. Heaven's gate just open
เหมือนจะ ใช่กับเพลงนั้นที่ที่ที่
If you say something, I'll
นักร้องคนนั้น ไม่
ไม่ไม่ไม่ได้ใช้หรอ
ไม่ไม่บายเลยอะ
Cause I'm that girl that drives you crazy, but you can't leave me alone. Got you thinking maybe I was supernatural, put you under spells or
ฉันว่าอัลบั้มนี้มัน มีความแบบ
you a crystal ball. I'm not like this other girls at
มัน มีความดุขึ้นเยอะอ่ะมันเป็นแบบ
เออ
มันเป็นแบล็คพิงที่ดุที่กูแบบเกี้ยวกาดที่กูแบบ shut down ก็
กระแทกแดกดัน
ฉีกฮิตกระแทกแดกดันอ่ะ
เออเออเออกระแทกแดกดันไม่ใส่แล้วอะ
ไม่ใส่แล้วเลยอ่ะ
I'm the type of
อ่ะอ่ะประมาณนี้ก่อน
เฮ้ยแต่ฉันชอบนะ
ขอลองฟังขอขอลองฟังแบบ
girl, like a
เธอเลือกมาอีกสักเพลงหนึ่ง
ฉันจะเลือกจากอะไรดีอะ
Hard Hard to Love ต้องเป็นเพลงช้าแน่เลยอะ
เย่เย่เย่ดีกว่า
เย่เย่เย่
나 왜 이래 자꾸만 웃음이 나.
ฟิลฟรี
เป็นแบบ feel feel พักจากการ เวียดพักจากการเกี้ยวกาด
넌 몰 라 내가 왜 이러 는 지.
เป็นแบบว่า รถเปิดประทุนแต่ขับริมทะเลแบบฟลอริดา
แต่สรุปเนื้อหาคือด่ายับนะแต่แค่เป็นด่าโทนเสียงอ่อนแบบไอ้เหี้ยอะไรอย่างเงี้ย
แรงมากเลยนะ
끌려버렸어. 너의 무
ตึงตึง
심 한 말 투에 빠져버린 내가 우스워.
ตึง ตึงตึง เย่เย่ดิ
넌 왜 나타나서
ก็ดูเป็นผู้หญิงที่โตขึ้น
อืม
자꾸 생각 없이
Hard to Love ล่ะ
날
Hard to Love น่าจะเพลงกูว่าเพลงช้าแน่เลยอะ
말이
อันนี้ไหม
Hap The Happiest Girl มีความสุขสุดๆไปเลยเหรอแก
เอ้าแต่คือ <laughs> ขึ้นมาเป็นดนตรีเศร้าอ่ะ
มันไม่เศร้าไปเหรอ
Don't hold my hand, don't back me back, don't say that we'll make it through this.
โหยเพลงนี้ฝรั่งเลยอ่ะ
If I'm so beautiful, then why?
ไม่เป็นไม่เกาหลีเลยเพลงเนี้ย
แต่ก็เป็น feel feel ที่ ไม่ได้แปลกมากเท่าไหร่
The doors you slam, the place you smash, echo with the sound of madness. I can't remember why
เพลงนี้เข้ากับเสียงโรเซ่มากเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
we tried. My heart only wants
เฮ้ยกูอยากจะลุ้นกับเพลงนี้ลิซ่าจะไปขึ้นยังไงอ่ะ
you say no.
โอ้ยขี้แตกแล้วกู
เฮ้ยจีซู
But tonight I'll be the happiest girl
มาแบบ เข้มแข็งว่ะลิซ่าฉัน
เพื่อหญิงพลังหญิงค่ะ
you'll see. Like it doesn't matter. Tonight I'll be
ที่ไหนไอบี
โห ลิซ่าร้องยาวอยู่นะ
happiest girl in the world.
ไม่เคยฟังลิซ่าโทนเสียงนี้
You'll see. Like it never happened. I can't stop the tears if I want to.
เป็นลิซ่าที่โทนเสียงต่ำอ่ะ
เออเออ
I can't stop the tears if I want to. I can't stop the tears if
มึงเพลงฝรั่งหมดเลยอ่ะอะไรไหนก็ไหนละ
อุ้ยเสียงดีจังอะ
เสียงดีจังวะอีดอกเพลงเนี้ย
ชอลลี่
But tonight.
มึงลิซ่าไม่เคยฟังลิซ่าเสียงเลยอ่ะ
ดีดี เท่ละ
โโห ดนตรีของทุก
เหมือนมันหนักมันแบบเหมือนมันมันชอบชูเครื่องเครื่องดนตรีอะไรอย่างหนึ่งแรงๆต่อต่อต่อเพลงปะ
เออ
I say fuck it when I feel it. 'Cause no one's keeping tally. I do what I want with
เอาจริงปะบั้มเนี้ย
I ain't gon'
บบั้มเนี้ยหวังโกยอินเตอร์อย่างเดียวเลยอะเพราะว่าด้วยสไตล์เพลงของทุกเพลงเลยนะ
เออ
mine, getting mine.
มันเป็นดนตรีแล้วมันเป็น taste เพลงที่แบบ
พอละ high school อ่ะ
ฝรั่งอะ เออ
มันเป็นแบบเออเออฟังแล้วมันก็ประมาณนั้นน่ะ
ขาดเพลงอะไรอ่ะอ่ะ Hard to Love
ค่ะ อ่ะ
Hard to Love เพลง
Ain't no magic to
อุ้ยแต่บั้มนี้เพลงช้าเยอะเหมือนกันนะ
You should keep your distance.
ก็เกือบช้าหมดเลยถ้าไม่ใช่อันนั้น
เออ
Because I care. 'Cause I'm hard to love, find it hard to trust. When
ฝรั่ง
it feels too good, I just get up.
ฝรั่งเยอะ
You want all of me.
แต่ฉันชอบบั้มนี้มากกว่าบั้มที่แล้วบั้มที่แล้วฉันจะชอบอยู่ประมาณ
Too
สองเพลงสามเพลง
อืม
to love.
ที่เหลือฉันจะเข้าไม่ถึงนิดนึง
อันนี้มันไปมันมันเหมือนเพลงสากลเนาะมันก็เลยไปเรื่อยๆสับสับสับไปเรื่อยๆแล้วก็อีกเพลงหนึ่งจริงๆก็คือ
เออมันเป็นเออมันเป็นมันเป็นเพลงสากลน่ะ
Ready for Love ใช่ไหม
Ready for Love
เลิศ
ฉันชอบบั้มนี้
ฉันฉันอยากพูดภาษาอังกฤษเลยอ่ะ
ฉันอยากตอนต้องเริ่มจากเรียนก่อนเพราะว่าบางที
อืมก็เลยทำได้แค่อยากเพราะว่าสาวๆเขา
สาวๆก็พูดภาษาอังกฤษได้เพราะเราเดี๋ยวเราจะต้องไปถ่ายรายการที่ต่างประเทศในเร็ววันเนี้ยเรา
ได้ ใช่
หาเงินกันซื้อเครื่องแปลภาษาก่อนตอนเนี้ย
ฉันจบโรงเรียนสองภาษาแกเชื่อฉันดิ
ฉันก็สามสี่ห้าภาษาแต่กูก็พูดไม่ได้สักภาษาค่ะ
เพราะว่ามันอยู่ที่เราเหรอ
มันอยู่ที่สติปัญญาแล้วค่ะก็
เตรียมติดตามด้วยนะคะ
เตรียมติดตามด้วยนะคะแล้วก็ เลิศแบ็คพิงค์ไม่รู้จะไม่รู้จะอวยอะไรแล้วมันมัน พูดเดี๋ยวถ้าอยากดูวิเคราะห์แบบ ลึกๆความหมายเพลงลึกซึ้งรบกวนดูช่องหนังหน้าโรงที่เขาวิเคราะห์ดีมาก
ใช่หนักใช่ใช่หนังนะโล
หนังหน้าโรงคือวิเคราะห์ดีมากแต่คนละสไตล์กับเราเรามันจะแบบเอา feel ชาวบ้านที่แบบ
ของเรามันจะเป็นแบบ first im อ่ะ
ดูแล้วมันแบบ เปิดอิ่มแล้วชาวบ้านเสพแต่มันไม่
เออ
ต่อให้เราเป็นคน production แต่เราก็ไม่ได้มองอะไรลึกขนาดนั้น
เห็นไหม เธอเราจะพูดถึงเรื่องอะไรเพลงกับเสื้อผ้ากับฉากมันพูดถึงประมาณนี้แหละ
แค่นี้ ชาวบ้านเสพแค่นี้มึง
มันฉันฉันเช่าบ้านแล้วก็ไม่ไม่รู้อ่ะ
อืมแต่ความหมายลึกซึ้งเดี๋ยวช่องอื่นเขาน่าจะทำ
น่าจะมีทำแล้วก็น่าจะมี
น่าจะมีทำ
คนทำสำหรับการ react ที่เป็นแบบการดูครั้งแรกก็น่าจะน่าจะมีอยู่
ดีแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้นะคะเราก็ คงจะต้องลงเย็นหน่อยเพราะว่านี้วันศุกร์งานต้องออกแน่นมากตอนนี้เนี่ยแอบมาถ่ายอ่ะ
ฮะ แต่ว่าแต่ว่าไม่รอบนี้ดีที่สุดคืออะไรรู้ป่ะ
หัวหน้า
สัปดาห์นี้มีห้าวันใช่ไหมทุกคนจันทร์ถึงศุกร์ทำงานวันจันทร์เนี่ยเราลาไปธุระ
เออ เออใช่จันทร์
ออกออกกอง
อังคารพุธพฤหัสออกกอง
ออกกองหมดเลยมี
ว่างวันเนี้ยวันเดียวที่ไม่ได้ออกกองแล้วแบ็คพิงปล่อยแล้ววันนี้หวยออกอีก
ว่างวันเนี้ยแล้วก็ปล่อยวันเนี้ย
ซื้อกูหาเลขจาก
ขอดูมึงมึงเปิดมึงมึงเปิดรูป
มึง เอางี้ Shut Down
เออดูชัดดาวก่อน
Shut Down เพลงสองจุดห้าหก ห้าหกห้าหกหกห้าหกหกห้า
หมายถึงไซส์อะไรป้าห้าหก
เฮ้ยห้าหก ไปแต่เรานั่งฟังแบ็คพิง ไปแล้วค่ะกดไลค์กดแชร์เราเลยนะคะบ๊ายบายค่ะ